พระวรสารโดยท่านนักบุญยอห์น วันรุ่งขึ้น ประชาชนที่ยังอยู่บนฝั่งตรงข้าม สังเกตเห็นว่ามีเรืออยู่ที่นั่นเพียงลำเดียว และจำได้ว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้เสด็จลงเรือไปกับบรรดาศิษย์ บรรดาศิษย์ไปกันตามลำพังเท่านั้น แต่เรือลำอื่นจากเมืองทิเบเรียสมายังสถานที่ที่พวกเขาได้กินขนมปัง เมื่อประชาชนเห็นว่าทั้งพระเยซูเจ้าและบรรดาศิษย์ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ก็ลงเรือ มุ่งหน้าไปที่เมืองคาเปอรนาอุมเพื่อตามหาพระเยซูเจ้า เมื่อพบพระองค์ที่ฝั่งตรงข้ามจึงทูลถามว่า พระอาจารย์ท่านมาที่นี่เมื่อไหร่ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านแสวงหาเรา มิใช่เพราะได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ แต่เพราะได้กินขนมปังจนอิ่ม อย่าขวนขวายหาอาหารที่กินแล้วเสื่อมสลายไป แต่จงหาอาหารที่คงอยู่ และนำชีวิตนิรันดรมาให้ อาหารนี้บุตรแห่งมนุษย์จะประทานให้ท่าน เพราะพระเจ้าพระบิดาทรงประทับตารับรองบุตรแห่งมนุษย์ไว้แล้ว เขาเหล่านั้นจึงทูลว่า พวกเราจะต้องทำอะไรเพื่อให้กิจการของพระเจ้าสำเร็จ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า กิจการของพระเจ้าก็คือ ให้ท่านทั้งหลายเชื่อในผู้ที่พระองค์ทรงส่งมา ข้อคิดจากพระวรสาร ผู้ที่ฝากชีวิตไว้กับการเติมเต็มฝ่ายกาย ปัจจัยสี่ และฝ่ายจิตใจ อารมณ์ ย่อมพยายามหาเหตุผลแบบโลกมาเป็นแนวปฏิบัติในชีวิตของตน ผลที่ตามมาก็คือ การขจัดสิ่งที่เขาถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตของเขา แต่สเตเฟนผู้ได้เปิดชีวิตรับพระจิตศักดิ์สิทธิ์แล้ว สามารถมองเห็นทั้งความสูงส่งของสวรรค์ และความตกต่ำของโลกียะ ท่านสเตเฟนได้พบกับความจริงแท้ของการเกิดเป็นมนุษย์ ดังพระวาจาที่พระเยซูเจ้าได้เตือนประชาชนให้แสวงหา และรู้จักพระองค์ เพื่อจะได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า พระองค์ทรงเป็นอาหารแท้ที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่พวกเขา ให้เราทำตามพระประสงค์